ช่วง hashtag CookingClass วันนี้ค่ะจะมาขออนุญาตเอาใจคนที่ทานมังสวิรัติบ้าง คนที่ทานมังสวิรัติส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็จะทานเป็นผักแล้วก็แต่ยังทานไข่ทานผลิตภัณฑ์จากนมได้บ้างนะคะ วันนี้เราก็มาทำเบอร์เกอร์กัน เพราะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบมีช่วงนึกถึงแบบว่าเบอร์เกอร์เนื้อชุ่มๆนะคะ อยากแนะนำให้รู้จักสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือเห็ดพอร์ตเบลโลนะคะ มันจะให้ความรู้สึกและขนาดที่เหมือนกับเนื้อมากๆ เซจเนี่ยกลิ่นแรง เพราะฉะนั้นอย่าใช้เยอะ ถ้าใช้เยอะในครั้งแรกๆแล้วถ้ากลิ่นมันแรงเกินไปเราจะเกิดความรู้สึกไม่ดีกับมัน การกินเบอร์เกอร์ที่ถูกคือเราต้องกดแล้วเราเห็นน้ำทุกอย่างที่มันไหลออกมา พูดถึงอาหารมังสวิรัตินะคะ ที่มีรสชาติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรสของมะเขือเทศ ฟักทอง เห็ด มีการหมัก มีความเค็มมันของชีสนะคะ ผักที่เราต้องทานให้ครบ ห้า สี เรามีสีขาวของหัวหอม เรามีสีเหลืองของฟักทอง เรามีสีเขียว เรามีสีแดงของมะเขือเทศค่ะ เราขาดสีม่วง เพราะเราไม่แน่ใจว่ามะเขือม่วงใช่สีม่วงหรือเปล่า แต่จริงๆถ้านับเป็นสีม่วงก็พูดได้ว่าในเบอร์เกอร์นี้เรามีผักครบทั้ง ห้า สี แล้วก็มีรสชาติที่เต็มที่เลยทีเดียว เบอร์เกอร์เห็ดสำหรับคนทานมัง